เนี่ย ท่านอยู่แค่ตรงนี้เองนะทุกคนนะ พี่ FC ครับ เขาเนี่ยกวักมือเรียกผมนะพี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะผม ก็เมื่อวานนะท่านผู้ชมนะ ผมเนี่ยได้ไปเจอนางเผือกนะ ไปหาท่านพ่อนะ แล้วก็โดนท่านพ่อเนี่ย ทำร้ายนะทุกคน ก็ท่านพ่อเนี่ยทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมมากเลยนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ย ไปโกรธแค้นอะไรหรือเปล่านะทุกคนนะ ถึงเขาเนี่ยได้ตีนางเนี่ยกับเกือบขั้นชีวิตเลยนะทุกคนนะ ถ้าผมไม่อยู่เนี่ยไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะนางเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเนี่ย จะเดินทางเข้าป่า นะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่รู้ว่า เข้าป่าไปเนี่ยจะเจออะไรหรือเปล่านะ ก็วันนี้ผมมาคนเดียวนะทุกคน ก็โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปหาท่านพญางูยักษ์อีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย จะออกมาปรากฏตัวให้ผมเห็นหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินเข้าป่าไปกันเลยครับ ก็ก่อนจะไปนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ฝากท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเดินขึ้นไปกันเลยครับผม ไปครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราเนี่ย จะเข้าป่ากันไปนะ ไปหาท่านพญางูยักษ์นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปพูดคุยกับท่านนะวันนี้นะ ถ้าเจอท่านนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยนะ เมื่อวานเนี่ยท่านเนี่ยโหดมากเลยครับทุกคน เหมือนท่านเนี่ย เป็นคนละคนกันเลยนะทุกคนนะ ไปครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึง ตรงที่ต้นไม้เนี่ย ล้มขวางทางแล้วนะทุกคนนะ นี่นะ ก็ขึ้นมาไกลแล้วนะทุกคน นี่เลยนะ เฮ้ย ทุกคนกระรอกเจอไหม เจอ กระรอกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมนี่ต้องอ้อมไปครับ ช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยมากครับท่านผู้ชม นี่นะ เฮ้ย กิ้งก่าทุกคนนะ กิ้งก่าตัวใหญ่มากเลย แป๊บเดียว อันนี้ผมก็เดินไปด้วย หาดูท่านไปด้วยนะทุกคนนะ ก็ยังไม่เจอเลยนะ ไปครับ โอ้ย ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมเดินไปทั่วแล้วยังไม่เจอท่านเลยนะ นี่ก็จะเป็นน้ำไหลนะทุกคนนะ ฝนตก น้ำอาจจะเป็นน้ำไหลลงมาเป็นร่องนะทุกคนนะ เฮ้ย พี่เสียบ เนี่ย ท่านอยู่แค่ตรงนี้เองนะทุกคนนะ ท่านอยู่คนเดียวนะทุกคน ท่านครับ ท่าน ทุกคนตอนนี้ผมเดินมาเจอท่านเลยนะ ไปเดี๋ยวผมนะจะลองเข้าไปพูดคุยกับท่านดูนะ ว่าเมื่อวานนะท่านเนี่ยเป็นอะไรนะ ท่านครับ ท่านมาทำอะไรครับท่าน ท่านไม่ได้อยู่ในเมืองเหรอครับ เนี่ยครับทุกคน ท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองนะทุกคนนะ ท่านเนี่ยนั่งอยู่แค่ตรงนี้เองนะทุกคน เดินมาเรื่อยๆก็เจอท่านอยู่ตรงแถวๆนี้นะทุกคนนะ นี่นะ ท่านมารอใครครับท่าน
ไม่ได้มารอใคร ไม่ได้มารอใคร
ทุกคนครับ เหมือนท่านเนี่ย จะไม่ค่อยพูดกับผม มากเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ ท่านดู แปลกๆเงียบๆนะทุกคนนะ เหมือนท่านน่ะไม่ค่อยพูดคุยกับผมแล้วนะช่วงนี้นะทุกคนนะ ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าครับท่าน มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่มี
ท่านดูแปลกๆมากเลยนะครับช่วงนี้ ดูครับท่านผู้ชมเขาเนี่ยเงียบนะทุกคนนะ ก็เหตุการณ์เมื่อวานนะฮะ ผมนะไม่คิดเลยนะว่าท่านเนี่ย จะทำกับนางได้ขนาดนี้นะทุกคนนะ แต่มาวันนี้นะผมก็ มาเจอท่านนะ แล้วท่านดูแปลกๆเงียบๆน่ากลัวมากเลยนะ ผมก็จะเข้าไปคุยกับท่านใกล้ๆผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะทุกคน ถ้าผมเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะโดนอะไรหรือเปล่านะ ท่านยังโกรธผมอยู่เหรอครับท่าน ดูครับ PFC เขาเนี่ยมองหน้าผม เหมือนคนละคนเลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาเนี่ย เป็นอะไรนะทุกคนนะ เหมือนเขาโกรธผมมากเลยครับ ท่านเป็นอะไรครับท่านมีอะไรให้ผมช่วยบอกผมได้นะฮะท่าน
บอกแล้วไม่มีไร
ท่านดูแปลกๆนะฮะ ท่านไปโดนอะไรมาหรือเปล่าครับ ครับท่านผู้ชม ท่านเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยนะทุกคนนะ ปกติท่านเนี่ย ถ้าเจอผมนะจะเรียกผมเข้ามานั่งใกล้ๆนะทุกคนนะ แต่นี่คือท่านเงียบนิ่งฮะ ไม่รู้ว่า ท่านเนี่ย โดนอะไรหรือเปล่านะทุกคนนะ อยู่ๆท่านเนี่ยเปลี่ยนไปแปลกๆเลยนะฮะ แล้วตอนนี้นางอยู่ไหนครับท่าน
อยู่ในถ้ำ
อะไรนะครับ
อยู่ในถ้ำ
พี่ซีเขาเนี่ย เก็บนางไว้ในถ้ำนะทุกคนนะ ก็นางก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงท่านน่ะ ได้เปลี่ยนไปขนาดนี้นะทุกคน ผมสงสัยอยู่นะว่าท่านเนี่ยไป โดน ของคนอะไรไม่ดีหรือเปล่านะทุกคนนะ หรือท่านไปทำอะไร ผิดหรือเปล่านะทุกคน และท่านดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ เมื่อวานนะท่านทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ถึงกับเอาไม้ท่อนใหญ่เนี่ยตีหนักมากเลยนะ แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงด้วยนะเขาไม่น่าทำถึงกับขนาดนี้นะทุกคน ท่านมีอะไรให้ผมช่วยบอกผมได้นะครับท่าน ท่านอย่ามัวแต่ เป็นแบบนี้นะท่าน ท่านต้องตั้งสติก่อนนะครับ ตอนนี้ท่านเป็นอะไรอยู่ท่านก็บอกผมได้นะ ผมพร้อมช่วยท่านนะ เพราะว่าตอนนี้ท่านดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ ทุกคนครับ ดูท่าน นานๆนานๆนะเหมือนท่านเนี่ย น่ากลัวมากเลยนะทุกคนเหมือนสมิงเลยนะ ดูท่านนานๆนะ จ้องผมน่ากลัวมากเลยนะ เหมือนสมิงมากเลยครับดูดิ แลบลิ้น ดูเขาเริ่มเปลี่ยนไปมากเลยทุกคนนะ ท่าน ท่านเป็นอะไรครับท่าน พี่ซีครับ เขาเนี่ยกวักมือเรียกผมนะพี่ ดูดิ เขาเพิ่งกวักนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเรียกผมจะทำอะไรผมหรือเปล่านะพี่ซีนะ เพราะว่าผมก็มาคนเดียวด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองเข้าไปนั่งดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวเขาเนี่ยโกรธผมนะที่ผมเนี่ย ไม่ไปหาท่านใกล้ๆนะ ดูท่านเด็ดจ้องผมน่ากลัวมากเลยพี่ซี แล้วผมเนี่ย ได้ของดีจากท่านมาด้วยนะทุกคนนะเป็นเหมือนพวกกำไลนะเป็นของขลังนะทุกคน ท่านเนี่ยให้ผมมานะแต่ มาดูตอนนี้ท่านเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะเปลี่ยนไปเลยนะ ก็เดี๋ยวผมนะเข้าไปแล้วทุกคน เหมือนมีคนมา ขับรถวิบากแถวๆนี้เลยนะทุกคนเนาะ ได้ยินไหม ไกลอยู่นะก็ได้ยินไกลอยู่นะ มีคนมาขับเที่ยวเขานะทุกคนนะ
เองจะมาหาข้าไหม
อะไรนะครับท่าน
เองจะมาหาข้าไหม
ดูดิพี่ซี
ข้าเรียกหลายรอบแล้ว
เป็นแบบนี้ผมจะกล้าเข้าไปไหมครับ แต่เขาโกรธผมนะทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะเข้าไปนะ ครับท่าน ท่านมีอะไรครับ ทำไมท่านถึงจ้องผมขนาดนี้ครับท่าน ทำไมท่านเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ครับ ท่านดูผอมลงมากเลยนะท่าน ท่านได้กินอะไรมาหรือยังครับ ท่านจะทำอะไรผมเลยนะท่าน ผมแค่ต้องการเจอท่านเพื่อที่จะพูดคุยกับท่านครับ ถ้าท่าน มีอะไรไม่ดีอยู่ในตัวท่าน ท่านบอกผมได้นะท่าน ผมพร้อมช่วยท่านเสมอนะ เพราะว่าตอนนี้ท่านดูเปลี่ยนไปมากเลยครับ ท่าน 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 ท่าน
กูไม่ใช่ท่าน กูแปลกกายมา
ท่าน ท่าน
คุณพอแล้วใช่ไหม
ท่านปล่อยผมเถอะครับ ผมไม่ไหวแล้วท่าน
กูไม่ เขานั้นมึงทำกู กูไม่ปล่อยมึงนะ
ทุกคนครับ ครับ ทุกคนเจอไหมครับ ท่านเนี่ยเปลี่ยนไปมากนะทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับทุกคน ท่านเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยนะทุกคนนะ นี่นะทุกคน ไปก็เดี๋ยวผมนะจะขอเดินทางกลับแล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับไปบ้านนะ ไปหา ให้คนเนี่ยมาช่วยท่านนะทุกคนนะ ท่านเนี่ยเปลี่ยนไปนะ ผมกลัวว่าท่านเนี่ย จะกลับไปทำร้ายลูกสาวท่านเนี่ยที่ ในเมืองนะทุกคนนะ เพราะว่าท่านเนี่ยดูไม่เหมือนคนเก่าคนเดิมแล้วนะ ท่านเนี่ย ผมได้เห็นท่านเมื่อวานนะฮะ ทุบตีนางเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะทุกคนนะ ก็ผมก็เลยเป็นห่วงนางนะ กลัวว่านางเนี่ยจะโดนพ่อนางเนี่ยทำร้ายต่อนะทุกคนนะ ก็ผมกะว่าจะไปหาคนเนี่ยให้มาช่วยให้ท่านเนี่ยหายออกไปจากจุดนี้นะทุกคนนะ ไปครับทุกคน เดี๋ยวเรานะรีบออกจากที่นี่กันครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางลงมาแล้วนะทุกคนนะ ก็วันนี้นะ ผมเนี่ย ขึ้นไปหาท่านพญางูยักษ์นะทุกคนนะ ไม่คิดเลยว่าท่านเนี่ยจะทำกับผมนะทุกคน ก็เมื่อวานนะ ผมเนี่ยได้ไปเจอท่านนะ ทุบตีนางแบบน่ากลัวมากเลยนะ แล้ววันนี้ผมกะว่าจะขึ้นมาหาท่าน ขึ้นมาเยี่ยมท่าน ขึ้นมาพูดคุยกับเขานะ ว่าทำไมถึงได้ทำกับนางขนาดนี้นะ นางเนี่ยเป็นผู้หญิง บอบบางนะทุกคนนะ ก็ ผมไม่คิดเลยนะว่าผมเนี่ยจะขึ้นมาแล้วจะโดนท่านเนี่ย ทำร้ายนะทุกคน ท่านเนี่ยบีบคอผมนะ ผมเนี่ยเกือบหายใจไม่ออกเลยนะทุกคนนะ ผมเกือบหมดสติอยู่แล้วนะทุกคน ก็หน้ามืดแล้วนะจังหวะนั้น ก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย เป็นอะไรถึงได้ทำกับผมนะทุกคนนะ ผมก็ไม่เคยทำให้ท่านเนี่ยโกรธหรืออะไรนะทุกคน ก็ท่านก็อยู่ๆก็บอกผมว่า ผมเนี่ย เคยทำเขาเคยทำร้ายเขานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเนี่ยไปทำเขาตอนไหนนะทุกคน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยโดน มนต์สิ่งอะไรครอบงำเขาหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็ท่านใดที่ชอบนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ฝากท่านละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ก็สำหรับคลิปวันนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ก็เราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ